ที่มาของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านเชิงแส ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านเชิงแส ตั้งอยู่ที่บ้านเชิงแส หมู่ที่ สี่ ตำบลเชิงแส อำเภอกระแสสินธุ์ จังหวัดสงขลา จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีคณะกรรมการบริหารศูนย์จัดการกองทุนชุมชน จำนวน เก้า คน และมีนายโกวิท ทลิทอง เป็นประธานศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านเชิงแส โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมบูรณาการกลุ่ม องค์กรการเงิน กองทุนการเงิน ให้มีการเชื่อมโยงการบริหารจัดการเงินทุนชุมชนให้เป็นระบบ มีความเป็นเอกภาพ สามารถแก้ไขปัญหาหนี้สิน และบริหารจัดการชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่มาของสมาชิกศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านเชิงแส สมาชิกศูนย์จัดการกองทุนชุมชน เป็นกลุ่ม กองทุน องค์กรการเงินในหมู่บ้าน ที่สมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านเชิงแส จำนวน เจ็ด กลุ่มองค์กร ดังนี้ หนึ่ง โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนบ้านเชิงแส สอง กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง กทบ บ้านเชิงแส สาม กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านเชิงแส สี่ กลุ่มผู้ใช้น้ำบ้านเชิงแส ห้า กลุ่มสัมมาชีพชุมชนบ้านเชิงแส หก กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเชิงแส และ เจ็ด กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านเชิงแส
ต้องขอขอบคุณทางกรมการพัฒนาชุมชนนะครับที่ได้จัดโครงการดีๆกิจกรรมดีๆก็คือศูนย์จัดการกองทุนชุมชนสู่การเป็นต้นแบบด้านการบริหารจัดการหนี้นะครับที่ต้องการที่จะรวบรวมเอา หนี้สินของราษฎรหรือประชาชนที่มีปัญหาอยู่มาอยู่ในในสัญญาเดียวนะครับจะได้แก้ไขปัญหาได้ไม่สเปะสปะนะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญและก็ต้องขอขอบคุณทางท่านพนักงานอำเภอ ทางท่านพนากรของอำเภอกระแสสินธุ์ทุกคนนะครับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านทางคณะกรรมการกองทุนนะครับที่ได้ช่วยกันบริหารจัดการดำเนินการจนประสบความสำเร็จนะครับสามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับประชาชนแก้ไขปัญหาหนี้สินภายในครัวเรือนให้ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับต้องขอขอบคุณจริงๆครับ
ครับก็สำหรับศูนย์จัดการกองทุนชุมชนของบ้านเชิงแสหมู่ที่สี่เรานะครับ หลังจากที่เราได้รวมหนี้แล้วให้ความรู้กับสมาชิกแล้วนะครับเราก็มีการ ส่งเสริมอาชีพโดยการสนับสนุนเงินทุนโดยที่ ไม่มีดอกเบี้ยให้กับสมาชิกซึ่งทำให้สมาชิก ได้มีรายได้ลดรายจ่ายตรงนั้นนะครับสามารถ ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้เช่น กลุ่มทำเครื่องแกง ของหมูตีซีนะครับแล้วก็มีกลุ่มทำปลาส้มมีกลุ่มทำปลาเค็ม กลุ่มใหม่ขึ้นมาอีกกลุ่มนึงนะครับก็คือกลุ่มส่งเสริมการเลี้ยงปลาในกระชังนะครับซึ่งตอนนี้นะครับ ก็พ่อแม่พี่น้องสมาชิกในกลุ่มนะครับสามารถที่จะ นำผลผลิตตรงนี้นะครับมาสามารถ วางขายได้นะครับซึ่งเราก็มีร้านค้าชุมชนไว้บริการนะครับเพื่อที่จะเป็นตลาดกลางให้กับกลุ่มสมาชิกครับ
การส่งเสริมอาชีพตามโครงการสำนึกดีแผนดีบริหารหนี้ได้ของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านเชิงแส กรมการพัฒนาชุมชนโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกระแสสินธุ์ได้ส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านเชิงแส เพื่อให้เป็นต้นแบบด้านการบริหารจัดการหนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่คนในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง โดยมีการส่งเสริมอาชีพตามกิจกรรมสำนึกดีแผนดีบริหารหนี้ได้ จนสามารถพัฒนาให้เป็นกลุ่มอาชีพอันได้แก่กลุ่มเครื่องแกงกลุ่มแปรรูปปลากลุ่มเลี้ยงปลาในกระชังส่งผลให้ครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้นมีการพึ่งตนเองมีเงินออมจนสามารถลดและแก้ไขปัญหาหนี้สิน